หากเราเป็นฝ่ายผิดทำไงถึงจะรอด มาเรามาฟังกัน เวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่ละครั้ง ก็จะมีฝ่ายถูกและฝ่ายผิด แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรากลายเป็นฝ่ายผิด สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการเยียวยา การเยียวยาก็จะแบ่งเป็นสองอย่าง อย่างแรกที่สำคัญเลยนะครับ อย่างแรกก็คือการเยียวยาทางด้านจิตใจ ตามภาพข่าวบางเหตุการณ์นะครับ มีการกราบ มีการก้มลงกราบญาติของฝ่ายถูก หรือผู้เสียหายหรือผู้สูญเสีย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเยียวยาทางด้านจิตใจ หรือการที่เราจ่ายค่าเสียหายหรือค่ารักษาให้กับฝ่ายถูกก็คือจ่ายเป็นบางส่วนนะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของคนที่บาดเจ็บหรือคนที่สูญเสีย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเยียวยาทางด้านจิตใจ หรือบางครั้งการไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลหากบาดเจ็บ แต่ถ้าเกิดถึงขั้นเสียชีวิต อาจจะต้องเป็นการไปร่วมงานศพ การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของญาติผู้เสียชีวิต การใส่ซองร่วมงานศพ หรือการเป็นเจ้าภาพงานศพ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเยียวยาทางด้านจิตใจ ไม่เว้นแต่การที่โทรศัพท์ไปถามสารทุกข์สุขดิบ หรือถามว่าอาการบาดเจ็บดีขึ้นไหม หายหรือยัง ต้องไปหาหมอวันไหน ก็คือถามไถ่นี่คือเป็นการเยียวยาทางด้านจิตใจ อย่าลืมนะครับ เยียวยาทางด้านจิตใจนี่สำคัญมาก ถ้าปล่อยเวลาผ่านไปไม่ได้ทำการเยียวยาทางด้านจิตใจ ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ มาทำอีกไม่ได้แล้ว พอเราเยียวยาทางด้านจิตใจ จะเป็นผลต่อการเยียวยาทางด้านทรัพย์สิน การเจรจาชดใช้ค่าเสียหายหรือค่าสินไหมนั่นเอง เรามาดูอันที่สองก็คือ การเยียวยาทางด้านทรัพย์สิน การเจรจาเพื่อชดใช้ค่าเสียหายหรือค่าสินไหมให้กับฝ่ายถูก หากรถของฝ่ายผิดทำประกันภัยพรบ พรบก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับฝ่ายถูก ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท รวมเป็น แปดหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดถึงขั้นเสียชีวิต พรบก็จะจ่ายค่าปลงศพ ห้าแสน บาทให้กับทายาท อันนี้ต่อคนนะครับ แต่ถ้าเกิดรถของฝ่ายผิดมีประกันภัยภาคสมัครใจ ภาคสมัครใจก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลตั้งแต่ศูนย์ถึง ห้าแสน บาทต่อคนนะครับ แต่ถ้าเกิดถึงขั้นเสียชีวิต ประกันภัยก็จะจ่ายเต็มจำนวนก็คือตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่ที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ เห็นไหมนะครับว่าถ้ามีพรบและประกันภัย พรบกับประกันภัยก็จะจ่ายค่ารักษาหรือค่าปลงศพส่วนหนึ่งให้กับทางทายาทไปก่อน ในส่วนที่ฝ่ายคนขับหรือฝ่ายผิดที่ต้องรับผิดชอบก็คือรับผิดชอบในส่วนหลังนะครับ หากเรามีการเยียวยาทางด้านจิตใจไปแล้ว การเรียกร้องจากคนขับรถประมาทหรือฝ่ายผิดเอง การเจรจาก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็คือคนขับรถฝ่ายผิดที่ประมาทเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มอาจจะไม่เยอะมากนะครับ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาดูที่ข้อหนึ่งว่าเราเยียวยาทางด้านจิตใจดีแค่ไหน ยังไงก็ตามก็ต้องแล้วแต่การเจรจา ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อหน้าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจนะครับ หรือการเจรจาที่ศาล ถ้าคุณทำข้อหนึ่งการเยียวยาทางด้านจิตใจได้ดี มันจะเป็นผลต่อการเจรจา อันนี้เป็นข้อดีของการเยียวยาข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการเยียวยาทางด้านจิตใจ ฝากติดตาม TikTok หากคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นฝ่ายผิด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ แก้ปัญหาภาษาประกัน ฝากความสงสัยมาทาง inbox นะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกคำถามครับ เรามาช่วยกันแก้ปัญหาหาทางออก ผมกิติไทยบัณฑิต สวัสดีครับ